สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะและก็สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ วันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวง ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นดวงภาพรวม การงานการเงินความรักเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะอาจารย์อาจจะทำคลิปเร็วกว่าปกตินะคะเพราะว่าเดี๋ยวเดือนเมษายนนี้อาจารย์จะลงไปที่สวนเพื่อที่จะต้องใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้นะคะเพราะเดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยล่วงหน้าเพื่อเข้าฤดูฝนแล้วต้นไม้เขาจะได้ ได้รับปุ๋ยแล้วเกิดความงอกงามเติบโตตามเป้าหมายของอาจารย์คือก็คือห้าปีนะคะในการสร้างสวนป่าเกษตรอาจารย์อยากคืนธรรมชาติคืนป่าให้แผ่นดินนั่นคือความ มุ่งหวังเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของอาจารย์นะอาจารย์เป็นคนรักอาจจะค่อนข้างที่จะจะบ้าธรรมชาติ อ่า ก็แล้วแต่คนชอบอะนะคะคืออาจารย์ชอบอาจารย์หวังว่าท่านผู้ชมคงให้การสนับสนุน อาจารย์นะคะในในเรื่องของการพยากรณ์แล้วก็เรื่องของการทำเกษตรด้วยอาจารย์ แค่อยากทำ เอ่อเขาเรียกว่าให้ต้นไม้กับแผ่นดินนั่นแหละคือความคิดของอาจารย์นะคะแต่อาจารย์ก็ยังจะทำคลิปแต่จะไปเน้นพวกพิกคาแทนนะคะในช่วงที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะแต่ช่วงนี้อาจารย์จะทำคลิปล่วงหน้ารายเดือนเป็นคลิป สิบสองราศีภาพรวมแล้วก็คลิปความรักชาวธาตุให้ไว้ก่อนนะคะโอเคค่ะก็บอกเพื่อจะท่านจะได้รับ ข่าวสารในสิ่งที่อาจารย์จะสื่อไปขออนุญาตนะคะอาจารย์ขออนุญาตเพื่อที่จะสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีเมษประจำเดือนเมษายนนะคะเราจะเปิด พื้นดวงทั่วๆไปกันก่อนแล้วค่อยมาเจาะเป็นเรื่องๆไปนะคะอาจจะทำคลิปแบบ รวมกันก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ เราก็ยังจะใช้ไพ่วางสิบสองตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ เดือนเมษายนนะคะดวงประจำเดือนเมษายน ชาวราศีเมษนะคะท่านได้ไพ่สามเหรียญนะคะเป็นไพ่ตัวตนขึ้นมานะคะแล้วก็ใบที่สองนะคะ ไพ่ทำล้าน ใบที่สาม Chariot ใบที่สี่นะคะไพ่ เจ็ดไม้เท้า ใบที่ห้านะคะได้ไพ่หนึ่งดาบนะคะ ใบที่หกค่ะได้ไพ่สี่ดาบนะคะใบที่เจ็ด ได้ไพ่สองไม้เท้าใบที่แปดค่ะได้ไพ่ The Empress ใบที่เก้า Wheel of Fortune ใบที่สิบ ได้ไพ่ ราชาเหรียญใบที่สิบเอ็ด ได้ไพ่ห้าถ้วยใบที่สิบสองค่ะ ได้ไพ่ ราชินีเหรียญนะคะเป็นไพ่ใบสรุปนะขอไพ่นำดวงให้ท่านด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมษ ไพ่นำดวงประจำเดือน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีเมษได้ไพ่หมายเลขห้าสิบหกนะคะแล้วก็ได้หมายเลขสิบเก้าเป็นไพ่นำดวงนะคะ จากไพ่นำดวงนะคะ อ่า แปลว่านะคะจะมีการเปลี่ยนแปลง ไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะจากหน้าไพ่นะคะเราจะเห็นภาพ ด้านนี้นะคะเป็นภาพเก่า มัวหมองคนใส่เสื้อผ้าที่แบบสีทึมๆอ่านะคะสีมืดๆแต่ฝั่งนี้จะเป็นลักษณะของความสดใส นะคะ เห็นไหมคะว่าเริ่มการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเขียวชอุ่มของอ่าพืชพันธุ์ต้นไม้ของบรรยากาศท้องฟ้าที่สว่างนะคะเพราะฉะนั้นยิ่งได้หมายเลขห้าสิบหกเป็นเลขคู่ อ่าเขาเรียกว่าคู่โชคลาภคู่มิตรมหาเฮงคู่ คู่ทรัพย์นะคะในความหมายดาวพฤหัสกับดาวศุกร์ด้วยและยังได้ดาวอาทิตย์กับดาวพระเกตมาส่งเสริมในเรื่องของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นก็คือหมายเลขสิบเก้านะคะเป็นภาพ การ ไปสวดมนต์ไหว้พระการไปปฏิบัติธรรมนะคะการเข้าสู่โหมด ของพระธรรมนะคะก็จะเป็นการเสริมดวงที่ดีของชาวราศีเมษได้ในเดือนเมษายนเพื่อความมีโชคลาภในทุกสิ่งไม่ว่าจะลาภลอยในด้านเสี่ยงโชคหรือลาภในเรื่องของการงานเนี่ย นะดีมากๆและหมายเลขสิบเก้าเป็นกำลังของดาวพฤหัสที่เข้าพบลาภะของชาวราศีเมษพอดีนะคะหมายเลขสิบเก้าเป็นกำลังดาวพฤหัสนะ อ่าก็ยิ่งโดดเด่นมากขึ้นในการปฏิบัติธรรมนะในการเสริมโชคลาภของชาวราศีเมษเป็นอย่างดีเลยนะคะอะไรก็ตามที่มีปัญหาจะถูกคลี่คลายได้ทั้งหมดนี่คือไพ่นำดวงของชาวราศีเมษประจำเดือนเมษายนนะคะเลขห้าหกกับเลขหนึ่งเก้าเป็นเลขนำดวงของท่านนะคะค่ะมาดูภาพรวมจาก อ่าไพ่ที่เปิดขึ้นบ้างนะคะไพ่ตำแหน่งตัวตนนะคะท่านได้ไพ่ สามเหรียญนะคะไพ่ใบนี้ จะโดดเด่นในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการเงินนะคะ สามเหรียญเป็นคนมีพรสวรรค์เป็นคนมีโชคในเรื่องของการหาเงินหารายได้ในเรื่องของการงานนี่แหละค่ะโดยเฉพาะสามเหรียญเป็นอาชีพเซลล์เนี่ยยิ่งถูกดวงนะคะท่านจะได้ค่าคอมมิชชั่นได้ยอดได้ออเดอร์เข้ามาตลอดเป็นโชคลาภจากเรื่องของงานเฮงเฮงปังปังในเดือนเมษายนจริงๆค่ะเงินเข้ามือแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งการเงินของท่านก็เหมือนกันค่ะเป็นไพ่ Temperance เป็นไพ่ กำลังเหมือนเทน้ำจากซ้ายไปขวามือซ้ายไปมือขวานะคะนั่นคือเงินไหลเข้ามือท่านได้ท่านสามารถที่ control จัดการบริหารในเรื่องของการหาเงินหารายได้หาช่องทางการทำมาหากินของท่านได้แบบ เยอะขึ้นจริงๆนะคะในความหมายของไพ่ Temperance นะคะแล้วมีไพ่ Chariot แปลการสื่อสารการเดินทางระยะใกล้ก็ได้คือได้รับความสำเร็จนะคะสหชะ เป็นงานสังคมการติดต่อทุกคนในวงสังคมในวงงานให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะคะ และก็ในตำแหน่งนะคะพันธุนะคะ ท่านได้ไพ่ เจ็ดไม้เท้านะคะเจ็ดไม้เท้านะคะก็คือความขยันความมุ่งมั่นของชาว ราศีเมษในเดือนนี้นะคะ เจ็ดไม้คือชัยชนะการฝ่าฟันต้องเหนื่อยหน่อยแต่เหนื่อยแล้วเกิดความสำเร็จนะคะในเรื่องงานนะคะที่อยู่อาศัยนะคะเจ็ดไม้เท้าอาจจะมีเกณฑ์ซ่อมแซมประตูบ้านนะคะดูนิดนึงนะคะประตูท่านมีอะไรไหมหรือมีความสกปรกอะไรเกิดขึ้นให้ทำความสะอาดเพื่อเปิดรับพลังงานโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ ในตำแหน่งบุตตะนะคะเป็นไพ่หนึ่งดาบนะแปลว่าจะมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆในเรื่องของงานเกิดขึ้นนะคะท่านอาจจะมีงานประจำที่มั่นคงอยู่แล้วนะคะในตำแหน่งการงานนะขึ้นไพ่ King Pentacle นะคะไพ่ ราชา เหรียญนะคะเพราะฉะนั้นการงานของชาวราศีเมษมั่นคงแต่ท่านก็อาจจะมีแนวโน้มที่อยากทำอะไรเพิ่มเติม การหาช่องทางนั่นแหละค่ะที่อาจารย์มองการหาช่องทางหารายได้อ่าเพราะว่าไพ่นำลัคนาจะมีผลนะคะในตำแหน่งที่สองจากตำแหน่งตัวตนเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษนะท่านวางแผนอะไรอยู่ในใจอ่ะอ่าท่านทำเลยค่ะจะเกิดความสำเร็จอย่างแน่นอนในตำแหน่งนี้ยังหมายถึงใครมีบุตรบุตรดีบุตรมีความสามารถบุตรเก่ง อภิชาตบุตรได้ไพ่หนึ่งดาบนะคะเขาเป็นคนขยันขันแข็งหรือตำแหน่งนี้เป็นเรื่องของลูกน้องบริวารนะชาวราศีเมษก็ได้ลูกน้องที่ดีช่วยเหลืองานของท่านได้เป็นอย่างดีนะคะ ในตำแหน่งอริปัญหาอุปสรรคนะคะเป็นไพ่สี่ดาบ ไพ่ใบนี้นะคะในเมื่อเป็นสี่ดาบอาจารย์มองเลยว่าเป็นไพ่แปลจากหน้าไพ่ ภาพนางเงือกน้อยนอนนิ่งๆเนี่ยแปลว่าศัตรู ไม่มีพลังละ ศัตรูคิดร้ายท่านไม่สำเร็จหรอกค่ะเขาแพ้ภัยตัวเองได้เลยไพ่ใบนี้นะคะในตำแหน่งอรินะคะในตำแหน่ง เออบุตตะยังหมายถึงรักใหม่ๆเดี๋ยวอาจารย์เจาะความรักต่างหากกันแล้วกันนะคะ ในตำแหน่งความรัก ปัตตานิคู่ครองหุ้นส่วนได้นะคะคู่ครองใครมีคนรักอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วก็รักใคร่กันดีอยู่มีปัญหาอะไรก็ยังปรับความเข้าใจได้อาจจะมีงงแงงบ้างนะเพราะไพ่ขยายอยู่เป็นสี่ดาบแต่ ใครที่นิ่งๆอยู่ก็จะกลับมาติดต่อกันกลับมาพูดคุยเปิดบล็อกอ่าสองวิเท้าหรือบางท่านชาวราศีเมษคุยกับใครทางไกลอยู่ไหมอ่าอยู่ต่างถิ่นต่างแดนคนละประเทศอยู่ไหมอ่าบางทีคุยกับชาวญี่ปุ่นอยู่เปล่านะคะอ่าแน่นอนค่ะอ่าเขาจะติดต่อกลับมาได้นะคะแล้วก็หุ้นส่วนท่านอ่าถ้าตกลงอะไรกันไม่ได้ที่ผ่านมาก็จะมีการปรับความเข้าใจและเริ่มต้น อ่าเขาเรียกโปรเจกต์ใหม่ๆร่วมกันเกิดขึ้นนะในตำแหน่งสุขภาพเป็นไพ่เอ็มเพรสให้ระวังเรื่องของน้ำหนักอาหารการกินต้องควบคุมเรื่องของการกินนิดนึงอาจจะกินอร่อยกินเยอะเกินไปหรือเปล่าน้ำหนักเพิ่มได้นะคะไพ่ใบนี้หรือดีที่สุดใครต้องการตั้งครรภ์ไพ่ใบนี้นะอ่ามีเกณฑ์ได้บุตรนะคะสำหรับชาวราศีเมษเนาะในตำแหน่งผู้ใหญ่นะคะขึ้นไพ่ Wheel of Fortune ผู้ใหญ่ให้โชคลาภนะคะผู้ใหญ่สนับสนุนหัวหน้าเจ้านายดีกับชาวราศีเมษอย่างมาก และสุภะยังหมายถึงการเดินทางไกลได้ปลอดภัยและหมายถึงชื่อเสียงความสำเร็จอ่านะคะท่านเรื่องงานมีโอกาส ประสบความสำเร็จสร้างชื่อชื่อเสียงเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งอ่าได้เลยนะคะ ในความหมายสุภะ และความหมายในการงานแปลว่างานท่านมั่นคงมีเกณฑ์ขยับขยายงานนะคะ ราชาเหรียญรับทรัพย์จากงานรับทรัพย์ก้อนใหญ่เลยค่ะ ในตำแหน่งลาภะนะคะ ขึ้นไพ่ ห้าถ้วยอ่าก็อาจจะแปลในแง่ของใช่ลาภลอยก็จริงนะ แต่ ไพ่ก็จะบอกว่าอย่าหวังลาภลอยอย่างเดียวนะ ให้ทำงานด้วยให้มุ่งมั่นในเรื่องของการงานให้มาก แต่ก็ยังมีโอกาสได้ลาภลอยเหมือนกัน แต่ต้อง อ่าเขาเรียกว่าต้องเสี่ยงโชคในแง่ของการมุ่งมั่นทุ่มเทในเรื่องของงานหลักได้ด้วย อ่างานเสริมอ่าก็เพิ่มเติมเข้าไป และพลังที่จะโดดเด่นสำหรับท่านก็คือดาวพฤหัสเข้าภพลาภะ อ่าขอพรจากดาวพฤหัสนะคะ อาจารย์รู้สึกจะลงคลิปไปแล้ว ท่านไปทำตามได้เลยค่ะอ่าท่านจะได้ อันเนี้ยราชาเหรียญอ่านะคะ King Pentacle กับ Wheel of Fortune จะได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆเข้ามือได้แบบง่ายๆนั่นเองนะคะ และตำแหน่งสรุปก็ดีมากมายอ่าได้ราชินีเหรียญเห็นไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นท่านต้องรับทรัพย์ก้อนโต ไม่ว่าจะจากเรื่องของโชคลาภหรือจากเรื่องของงานท่านก็จะประสบความสำเร็จอย่างมากมาย โอเคค่ะ เรามาเสริมกันอีกในเรื่องของ การงาน เรามาเจาะการงาน อีกครั้งนะคะสำหรับ ชาวราศีเมษ ในเดือน เมษายนการงานของชาวราศีเมษจะเป็นยังไงนะคะ ได้ไพ่หกถ้วย ลูกค้าเก่าๆงานเก่าๆจะกลับมานะคะ มีเกณฑ์ได้เงินจากงานเก่าอ้าวโดยเฉพาะงานที่ติดต่อกับลูกค้าผู้หญิงอ่านะคะเจ้าอ่าลูกค้าผู้หญิงเจ้านายผู้หญิงส่งเสริมท่าน ลูกค้าผู้หญิงจะให้โชคลาภใครที่ขายอสังหาริมทรัพย์ เป็นนายหน้าขายที่ดินหรือใครคิดจะขายเรื่องของทรัพย์สินอะไรบางอย่างท่านจะขายได้อ่าท่านจะได้รับเงินก้อนใหญ่อ่านะคะดีมากเลยในเรื่องของงานนะคะใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับ ร้านอาหารกาแฟเครื่องดื่มก็สุดปังนะคะหรือใครทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับความสวยงามนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อเกี่ยวข้องกับผิวพรรณคลินิกเสริมความงามนะคะ เรื่องของเอ่อพวก เขาเรียกว่าครีมบำรุงผิวอะพวกชุดเซรั่มหรือ อะไรทั้งหลายแหละที่เกี่ยวข้องกับ ในด้านความงามจะดีเกี่ยวข้องกับของแบรนด์เนมของไฮโซทั้งหลายเสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้าอ้าวว่าไปเลยนั่นแหละจะทำเงินให้ท่านโดยเฉพาะท่านที่ ทำเกี่ยวข้องกับออนไลน์ได้ก็ยิ่งดีนะคะเลขสี่ สี่เหรียญหมายถึงดาวพุธการสื่อสารการออนไลน์นะหมายเลขสาม Empress ดาวอังคารเอามาเทียบเลยค่ะ แปลว่าความขยันมุ่งมั่นจะเกิดความสำเร็จในเรื่องของดาวพระศุกร์อ่าสามหกคู่มิตรอ้าวเรายังสามารถเอาตัวเลขนะใครที่ถ่าย ไพ่ยิปซีแล้วสามารถรู้เรื่องของตัวเลข ปังมากเลยค่ะหกสี่นะคะหกสี่คู่ธาตุน้ำเห็นไหมฮะรับเงินรับทรัพย์ในเรื่องของงานนะผู้ใหญ่อุปถัมภ์ว้าวอะไรจะดีขนาดนี้ใช่ไหมคะใครคิดอยากจะลงทุนทำอะไรทำไปเลยค่ะเมื่อกี้อาจารย์ก็เปิดจากพื้นดวงท่านได้ประมาณนั้นส่วนน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ สามารถที่จะ ทุ่มเทแล้วประสบความสำเร็จเรียนจบการศึกษาตามที่ท่านวางเป้าหมายใครหวังคะแนนเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง Empress โอ้ต้องขยันให้มากๆยังมีโอกาสนั้นอย่างแน่นอนนะคะ โอเคค่ะในเรื่องการเงินอีกครั้งประจำเดือนเมษายน มีไพ่ห้าเหรียญ มีไพ่สิบเหรียญ สิบถ้วยปังมากๆเลยค่ะอ่าห้าเหรียญนะคะอาจจะเป็นไพ่ที่ใช่อาจจะที่ผ่านมาอาจจะเครียดในเรื่องของเงินหมุนนะเข้าซ้ายออกขวาไม่ไม่เป็นไปตามเป้าบ้างแหละเออแต่เดือนนี้รับรองเลยเงินเข้ากระเป๋าแน่นอนสิบเหรียญขึ้นมาสี่เหรียญเห็นไหมคะไพ่เงินขึ้นขนาดนี้อ่าเป็นไพ่เต็มสิบซะด้วยแต้มใหญ่ๆยิ่งมีไพ่ในพื้นดวงท่านมีราชาเหรียญราชินีเหรียญอ่าทำไมจะไม่ปังกงล้อมหาสมบัติอีกต่างหากแนวเรื่องการงานการเงินโดดเด่นนะคะท่านมีโอกาสซื้อทรัพย์สินบ้านอสังหาริมทรัพย์อ่านอกจากจะบอกว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องอสังหาริมทรัพย์เป็นธุรกิจที่แบบทำเงินมากๆของท่านก็ได้ชาวราศีเมษอ่าเงินท่านก็จะได้จากเรื่องนี้ค่อนข้างสูงหรือใครทำธุรกิจที่บอกว่า ช่วงนี้โควิดอ่าการค้าอาจจะเงียบๆแต่เดือนนี้ท่านจะปังขึ้นมา ธุรกิจจะฟื้นตัวใครที่ทำธุรกิจด้านโรงแรม ธุรกิจร้านอาหารอ่ะปังนะจะบอกให้เดือนเมษายนเนี่ยอืมเตรียมรับเงินรับทรัพย์กันได้เลยนะโอเคเรามาดูเรื่องของ อ่าสุขภาพกันก่อนนะ สุขภาพเป็นไพ่ The Star เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า เป็นไพ่ The Fool ภาพรวมไพ่ถือว่าดีนะคะอาจารย์มองว่าก็สุขภาพยังแข็งแรงถ้าถ้าจะเตือนนะไพ่ The Fool ให้ให้ระวังความซุ่มซ่ามของตัวเองบ้างเดินชนโน่นชนนี่แบบเม่อเม่อลอยใครที่เล่นโทรศัพท์แล้วเดินอะไรไม่ระวังระวังนิดนึงถ้าอาจารย์แปลนะจากหน้าไพ่แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้าท่านระวังก็ไม่ได้เกิดอะไรนะคะอ่าประมาณนี้นะคะโอเคค่ะเรามาดูความรักกันก่อนนะคะความรักเนี่ย เราจะดูความรักคน คนที่สถานะไม่ชัดเจนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอ รวบไพ่อันนี้ก่อนนะคะเพราะว่าจะกินพื้นที่เยอะ อ่ะเรามาดูเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนในเดือนเมษายนนะ ความรักท่านจะเป็นยังไง เพจเพนโคข่าวสารข้อมูล ก้าวไม้เท้านั่งแบบ ทุกคอตกคิดถึงใครมากมายอยู่ คนคนนั้นกำลังจะติดต่อกลับมานะคะ เป็นไพ่สิบดาบ เหมือนเขาเรียกว่า เอ่อบล็อกกันหรือเปล่าคะ เอ่อท่านอาจจะบล็อกเขาหรือเขาบล็อกท่านแต่แล้วพอบล็อกกันไปแล้วก็ต่างคนต่างคิดถึงเนี่ยเห็นไหมคนนี้ก็คอตกคนนี้ก็คอตกแปลว่าคิดถึงกันมากเฮ้ยจะทำยังไงดีคิดถึงแต่ทำไมก็อยากจะ action อยากจะคุยอยากจะไลน์หาแต่ก็ยังไม่ทำแล้วตกลงเนี่ย เขาจะติดต่อมาไหมเนี่ยเออนะท่านก็คิดถึงเขาเขาก็คิดถึงท่านแหละ อีโก้สูงทั้งคู่เลยนะเนี่ยเห็นไหมเด็กถือดาบคนสถานะไม่ชัดเจนตกลงจะชัดเจนไหมหรือจะเป็นยังไงกันนะคะ โอเคค่ะอาจารย์มองมีการติดต่อกลับมาแน่นอนเพจทุกใบแหละคือ ข้อมูลข่าวสารการติดต่อการสื่อสารอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ค่อนข้างจะมีอีโก้ในใจกันนะมีความที่แบบกลัวเสียหน้า ฟอร์มเยอะอะไรประมาณนี้ก็เลยนิ่งๆกันก่อนแต่แล้วก็ทนความต้องการของหัวใจไม่ได้อุ้ยมันเรียกร้องเหลือเกินคิดถึงอะไรประมาณนี้ <laughs> นะคะในที่สุดแล้วไพ่หนึ่งดาบก็อดรนทนไม่ได้ละพลังงานธาตุลมขึ้นมาเออนะคะดาบชี้ขึ้นบนฟ้า ปลายดาบสวมมงกุฎช่อมะกอกในที่สุดก็เขาจะส่งเนี่ยเขาจะส่งข้อมูลติดต่อมาหาท่านอย่างแน่นอนสรุปแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อกันอยู่นะคะอ่าเอาเราต่ออีกก็ได้แล้วจะ มีโอกาสได้เป็นคนรักกันไหมสำหรับเดือนนี้นะ ไม่ได้เดือนเมษานะคะไม่ใช่พูดไปไกลๆเนาะ ติดต่อกันมาแล้วเนี่ยมีโอกาสจะได้เป็นคนรักกันไหมหรือโอกาสนี่อยู่ในระดับไหนนะเราอยากขยายความเพิ่มเติมเนาะ เป็นไพ่สเตรน อัศวินถ้วย The Moon ขออีกใบนะ เจ็ดดาบว้าวติดต่อกันมาแต่ทำไมความรักของพวกท่านยังเป็นแบบ เออลักกระปิดลักกระเปิดอยู่เออไม่ได้ชัดเจนมากเท่าที่ ต้องการเลยก็ยังมีการแบบบอกให้รอคอยไปก่อนอืมนะคะเหมือนกลับมาได้คุยเนี่ยสเตรนกับ อัศวินถ้วยแต่แล้วก็เหมือนยัง เขาเรียกว่ามันพัฒนาไปมากกว่านี้ไม่ได้ สาเหตุเนี่ยมองหนึ่งนะเขาจะมีใครของเขาอยู่แล้วเนาะไม่ท่านก็เขาแหละ ตัดสัมพันธ์คนเก่าให้ขาดก่อนนะคะอืมอาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีความรักไม่ชัดเจนอ้าวได้กลับมาคืนดีกันแหละได้ไปต่อกันแต่แล้วไปต่อยังไม่สุดนะแบบนี้ยังมีปัญหาอยู่ ยังต้องรอยังจะต้อง เขาเรียกว่าขอเวลาขอโอกาสกันอยู่นั่นแหละในดวงจะขึ้นประมาณนี้นะสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนเอาแต่อย่างน้อยคุณก็ ก็ได้ติดต่อกันนะนะอืมนะคะก็มันอาจจะเป็นความรักเหมือนวิบากกรรมนะไพ่ The Hangman คิดซะว่าชาติที่แล้ว คุณกับเขาอาจจะทำร้ายกันมาก่อนในสภาวะของ เขาเรียกของจิตใจอะนะชาตินี้ก็เขามาเอาคืนท่านหรือเปล่าอะไรประมาณนี้คิดอย่างนี้จะได้สบายใจนะโอเคค่ะเรามาดูคนคนโสดความรักของคนโสดนะคะ ความรักของคนโสดชาวเมษคุณมีข่าวดีไหมชาริออตใครคุยกับใครทางไกลอยู่หรือคุยกับวิศวกรทหารตำรวจนักกีฬาอยู่ไหม อ่า อืมประมาณนั้นอยู่นะคะลุ่มหลง ดีวิลนะคะ จะมีความต้องการกระชับความสัมพันธ์อย่าง มากๆต่างคนต่างรัก กันเห็นในความ หล่อความเท่ความสะสวยนะคะได้พูดได้คุยได้ แบบบอกความรู้สึกต่อกันแน่นอนนะคะ แต่จะไปต่อขนาดไหนล่ะยังได้ไพ่เก้าเหรียญอยู่เลยขอเพิ่มนะ เนี่ยไงยังไม่ได้ไปต่อขนาดไหนนะแต่อย่างน้อยมีคนเข้ามาคุย นะมีคนเข้ามาคุยแต่ยังไม่ได้ ชัดเจนมากนะอ่าโอเคมีไพ่เดอะซันปิดท้ายให้แล้วถ้างั้นอาจารย์จะแปลอย่างนี้นะในเดือนเมษายนสำหรับคนโสดเนี่ยท่านอาจจะเจอคนเข้ามาแต่คนนั้นเขาอาจจะหนึ่ง เขาเป็นโรค ที่ ผิดหวังมาก่อนลืมอดีตไม่ได้เพราะฉะนั้น เขาอาจจะค่อนข้างไม่ไว้ใจใครง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นท่านอาจจะต้องใช้ความพยายามในการพัฒนาความสัมพันธ์ท่านอาจจะต้องไปเขาเรียกว่า เยียวยา healing ของอีกฝ่าย ให้อีกฝ่ายเกิดความมั่นใจ นะคะที่จะ รับไมตรีนะคะ ท่านพึงพอใจเขาเขาพึงพอใจท่านแหละไพ่ดีวิลแต่มันจะมีความในใจที่อาจจะฝังใจ อาจจะเป็นตัวท่านก็ได้ด้วยเหมือนกันนะอาจารย์มองมันมีประการอยู่นะคะมันมีความ อดีตนะที่เจ็บปวด การที่เริ่มกับใครมันเกิดความไม่ไว้วางใจเกิดขึ้น ไพ่ Devil กับ The Magician ก็เฮ้ยจะถูกหลอกหรือเปล่า เออเขาหลอกเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าจะมีความหวาดระแวงหรือแม้กระทั่งคนนั้น ถ้าเป็นกรณีมันสามารถที่จะเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันได้ เขาก็อาจจะคิดว่าท่านเนาะ ไม่จริงใจกับเขา หรือเปล่าจะจะรักเขาจริงไหม เพราะฉะนั้นมันจะใช้เวลาแต่ควรที่จะต้องเปิดใจและให้โอกาสกับตัวเองไพ่เดอะซันท่านยังสามารถที่จะ พัฒนาแล้วเป็นความรักได้นะคะสำหรับคนโสดนะ อาจารย์มองนะ คนที่เข้ามาจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะอืม หรือแม้กระทั่งอ่า เป็นชาว นะคะเป็นชาว มังกรก็ได้นะคะ ชาวธาตุดินก็ยังได้เนาะ ที่จะเข้ามาเก้าเหรียญนะคะสำหรับคนโสดนะเปิดใจได้เลยนะคะอาจจะใช้เวลาเรียนรู้กันสักหน่อยนะโอเคเรามาดูความรักของคนที่มีคู่ที่มั่นคงต่อกันแล้ว ที่มีครอบครัวแล้วที่มีคู่อยู่แล้วนั่นแหละนะความรักเดือนเมษายนของพวกท่านเป็นยังไง ดีมากเลยค่ะ Lover ภาพชายหญิง กระชับความสัมพันธ์กอดกันแนบสนิทเล่นน้ำสงกรานต์หรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> อาจารย์ก็พูดไปโน่นเลยอาจารย์เห็นน้ำไงอืมอาจารย์เห็นคนอยู่ในน้ำชายหญิงนะเออมีนางฟ้าอ่ากางปีกออกเหมือนแบบเขาเรียกว่าให้ให้พรให้พลังความรักของท่านสองคนน่ะแน่นแฟ้นรักกันมากยิ่งขึ้น ราชาไม้เท้าสามเหรียญ มีความสุขจริงๆค่ะสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะคะท่านก็ยังมีเกณฑ์ที่จะวางแผนทำธุระ ธุรกิจร่วมกันก็ได้นะครอบครัวก็มีความสุขนะคะที่ที่มองเห็นนะ โอเคนี่ก็คือดวงของชาวราศีเมษประจำเดือนเมษายนสองห้าหกสี่อย่าลืมนะคะถ้าถูกใจอาจารย์ขอกำลังใจใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่วยกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ